การวิเคราะห์เรื่องของเส้นทางทางการเมืองและก็คดีความที่เกิดขึ้นเนี่ยเราต้องคุยกับคนนี้ครับนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมครับประธานพรรคไทยภักดีตอนนี้อยู่ในสายแล้วครับสวัสดีคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับทั้งคุณก้องคุณเอท่านผู้ชมครับ
ครับ ครับคุณหมอมองเรื่องของการต่อสู้คดีของคุณแพทองธารที่กำลังจะเกิดขึ้นเรื่องคดีคลิปเสียงฮุนเซนเนี่ยอย่างไรฮะคุณหมอประเมินยังไงบ้างครับ
คือพูดตรงๆนะถ้าเรา
ครับ
ใช้เหตุใช้ผลใช้วิจารณญาณ
ครับ
แล้วก็โอเคผมได้อ่านคำแถลงที่เขาแถลงต่อศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
ค่ะ
และผมก็มีโอกาสกลับไปฟัง17 นาทีอีก2 รอบนะ
ครับ
ผมว่ามันรอดยากนะ
อืมครับ
ตรงไหนคะคุณหมอ
ถ้าเราได้ฟัง
เออ
คือเราเอาเฉพาะประเด็นที่เขาแก้ตัว
ครับ
อืม
เอาเฉพาะเรื่องก็เขาแยกเป็น2ประเด็นนะของคุณแพทองธาร
ครับ ครับ
เขาแยกเป็นประเด็นเรื่องไอ้การ offer หรือว่าการเสนอว่าจะให้กับคุณเซน
ครับ ครับ
ถ้าเราฟังจริงๆเนี่ย เราสิ่งที่คุณแพทองธารอ้างว่าเขาเสนอเพื่อต้องการที่จะเหมือนกับว่าให้ทุกอย่างมาดีขึ้น
ครับ
แล้วก็มีการยกตัวอย่างว่าการที่คุณเซนต้องการให้เปิดด่านเนี่ยเขายังไปปรึกษากระทรวงกลาโหมเลย
ครับ
เขาไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ส่วนตัว
ครับ
แต่ถ้าเราไปฟังคลิปเสียง คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยได้เสนอเงื่อนไขให้คุณเซน3 ครั้ง
ครับ
จริงอยู่แม้ครั้งแรกก็บอกว่า เขาพูดนำเลยนะว่าเห็นใจหลานหน่อย
ครับ
เขาไล่ให้ไปเป็นนายกที่กัมพูชา
อืมครับ
แล้วก็สุดท้ายก็ต่อว่า คือพูดง่ายๆคือตรงนี้เนี่ยเขาก็มีการเสนอว่าถ้าพูดง่ายคือคุณเซนต้องการอะไรให้บอก
ครับ
แม้ในครั้งแรกคุณเซนจะเอาเงื่อนไขการเปิดด่านเข้ามานำเข้ามาผูกโยง
ครับ
ว่าให้มีการเปิดด่านและหลังจาก5 ชั่วโมงเนี่ยภายใน5 ชั่วโมงเขาจะเปิดด่าน
ครับ
แต่อย่าลืมว่า ประเด็นตรงนี้เนี่ยมันเกิดจากผลประโยชน์ส่วนตัวที่ต้องการให้คุณเซนเห็นใจ
ครับ
อืม
นึกภาพไหมฮะเพราะว่าเขาเกริ่นนำมาก่อนว่าให้เห็นใจหลานหน่อยเขาไล่ให้ไปเป็นนายกที่กัมพูชาแ
ค่ะ
ครับ
ต่ ผมให้ ดูบริบทรวมทั้งหมด
อืม
ซึ่งในช่วงหลังเองเขาก็ยังมีการพูด
ครับ
แล้วก็ จริงอยู่แม้อุ๊งอิ๊งบอกว่าจะไปปรึกษากลาโหม แต่ก็ยังเสนอผ่านคุณฮวดนะว่าในระหว่างนี้ลองบอกด้วยนะว่าถ้าอยากได้อะไรให้บอกจะได้คุยกันได้ตกลงกันได้
ครับ
แล้วยังบอกแต่ว่า Facebook ของคุณเซนเนี่ยสร้างความสั่นคลอนให้กับรัฐบาลอุ๊งอิ๊งที่สุดแล้วนะเขาพูดอย่างนี้นะ
ครับ
แล้วก็ยังบอกว่ายังย้ำอีกนะว่าจะเอาอะไร ให้บอกอิงได้เลย
ครับ
อันไหนไม่เป็นข่าวก็คือไม่เป็นข่าว
ครับ
ก็เท่ากับว่า ถ้าเราดูในบริบทรวมทั้งหมด
ครับ
จริงอยู่แม้ฮุนเซนต้องการโยงเรื่องการเปิดด่านแต่อุ๊งอิ๊งก็พยายามที่จะเสนอเงื่อนไขเหมือนกับเป็นการติดสินบน
ครับ
เพื่อประโยชน์ของตัวเอง
ครับ
ปัญหาที่มันเกิดความสั่นคลอนของรัฐบาลก็คือประโยชน์ของรัฐบาลของตัวเองประโยชน์ส่วนตัว ผมถึงบอกเฉพาะประเด็นนี้มันสะท้อนถึงความซื่อสัตย์สุจริตของนายกรัฐมนตรีอย่างชัดเจนมาก
ครับ อืม
และถ้าเราไปมองต่อ
ครับ
ไปมองเรื่องการที่บอกว่าแม่ทัพภาคสองเป็นคนของฝ่ายตรงข้าม
อืม
ครับ
แล้วเขาพยายามที่จะพูดว่า
อันนี้งงมากค่ะ
เพื่อต้องการจะแยกบทบาทของเขากับฝ่ายความมั่นคงและให้ทุกอย่างมันเหมือนกับลึ
เออ
มันเหมือนประนีประนอม
ครับ
อืม
แต่ผมว่าด้วยเกียรติศักดิ์ศรีของคนเป็นนายกรัฐมนตรี คุณจะมาผลักดันแม่ทัพในสถานการณ์ของความขัดแย้งระหว่างประเทศไปอยู่ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้
ครับ
ค่ะ
อันนี้มันสะท้อนถึงจริยธรรมของคุณแล้วว่าคุณไม่มีจริยธรรมเลย
ครับ
คุณเอาตัวรอดอย่างเดียวเลยอ่ะ
อืมเรื่องแม่ทัพภาคสองนี่ดูคำอธิบายนี่งงจริงนะคะคือยิ่งอ่านตามยิ่งงง
อืม
ก็คือเขาจะพยายามจะบอกว่าเป็นเทคนิคการเจรจาแบบแยกออกจากตัวบุคคลแล้วแต่มันฟังไม่ขึ้นใช่ไหมคุณหมอฟังแล้วก็ยังงงๆอยู่อะ
มันคุณเป็นผู้นำประเทศ
ค่ะ
ครับ
คุณจะผลักแม่ทัพที่เป็นคนในบังคับบัญชาของรัฐบาลไม่ได้
ครับ
อืม
คุณจะอ้างบอกว่าเป็นคนฝ่ายตรงข้ามไม่ได้แล้วตอนหลังคุณจะบอกเลยนะว่า อะไรนะ มีคนไม่หวังดีแต่เราทั้งคู่อ่ะ
ครับ
คือเหมือนกับคุณกับคุณเซนจับคู่กันแล้วว่าคุณเป็นพวกเดียวกันอ่ะ
ครับ
คือถ้าฟังทั้งหมดเลยจะมีคำพวกนี้ออกมาเลยว่าโอเคเคารพรักและเคารพท่านคุณเซน
ค่ะ
ครับ
มีคนไม่หวังดีกับเราทั้งคู่เราก็คือเขากับคุณเซน
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่คุณผลักแม่ทัพออกไปอย่างน้อย ในเรื่องเอติกของคุณเองในเรื่องจริยธรรมคุณเองคุณเป็นผู้นำคุณทำอย่างนี้ไม่ได้
ครับ
แม้คุณจะอ้างว่า ได้โทรศัพท์ไปคุย หรือทำแม่ทัพไม่เหมือนกับไม่ถือสาแล้วกันนะ
ไม่ติดใจ
ครับ
ไม่ติดใจ
อืม
แต่อย่าลืมว่านี่เป็นเรื่องของประเทศชาติเป็นเรื่องของประชาชนด้วยนะ
ครับ
มันไม่ใช่เป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างอุ๊งอิ๊งกับแม่ทัพ
ครับ
แต่เป็นเรื่องของประเทศชาติประชาชนแต่ประชาชนก็ติดใจ
ครับ ครับ
และที่ตลกมากผมแถมต่อยนิดหนึ่งพอดีอ่านรายละเอียดตรงนี้เยอะ
ได้ครับ ครับ
ที่บอกว่า ไอ้เขาเจรจาคือฮุนเซนไม่ได้มีตำแหน่งที่ทางกฎหมาย
อ่า ครับเนี่ยจะถามคุณหมอเลยครับ
แต่อย่าลืมว่าแม้แต่ในเนื้อหาที่คุณยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญเองมันย้อนแย้ง
ครับ
ในเนื้อหาคุณยังพูดเลยว่าคุณเซนเป็นคนสั่งปิดด่าน
อืมอ่
อืม
ถ้าได้อ่านนะ
า ครับ
ถ้าได้อ่านตอนเฉพาะส่วนตอนที่พูดถึงเรื่องว่าแม่ทัพเป็นคนของฝ่ายตรงข้ามอ่ะ
ครับ
แล้วยังมีการพูดเลยว่าคุณเซนเป็นคนสั่งปิดด่านอ้าวแล้วไหนว่าคุณเซนไม่มีอำนาจตามกฎหมาย
อืม
ทำไมคุณเซน ในคำร้องของเขาเองของคุณอุ๊งอิ๊งที่ร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเป็นคนบอกเองว่าคุณเซนเป็นคนสั่งปิดด่าน
ครับ ครับ
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดคือในเนื้อหาการเจรจาก็มีการพูดคุยเองว่าคุณเซนสั่งเลยว่าถ้าบอกเลยว่าถ้าฝ่ายไทยเปิดด่านเมื่อไหร่ ภายในไม่เกิน5 ชั่วโมงเขมรจะเปิดด่าน
อ่า
อืม
อ้าวแล้วอย่างนี้บอกว่าคุณเซนไม่มีอำนาจได้ยังไง
อืม
อืม
<laughs> ไม่มีบทบาทได้
อ่า ครับ
ตามกฎหมายก็ว่าไงแ
ครับ
แล้วถ้าไม่มีอำนาจจะมาคุยกันเป็นวรรคเป็นเวรทำไมใช่ไหมคุณหมอ
ต่เขามีอำนาจจริง ใช่แล้วคุณจะไปคุยเขาทำไมก็
อืม
เวลาคุณคุยมันรู้ชัดเจนแล้วว่าเขามีอำนาจเต็ม
ค่ะ
ด้วยหัวใจของอุ๊งอิ๊งเองก็ต้องรับรู้แล้วว่าคุณเซนมีอำนาจเต็ม
ครับ ครับ
คุณถึงเสนอเขาว่าต้องการอะไรให้บอก อังเคิลต้องการอะไรให้บอก
ครับ คุณหมอแล้วถ้าเกิดการที่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะต้องไปเป็นเขาเรียกไปไต่สวนนะฮะไปเพิ่มคำชี้แจงที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีเลขาสมชไปด้วย
อืม
มันจะเพิ่มน้ำหนักให้คุณอุ๊งอิ๊งมีสิทธิ์รอดมากขึ้นไหมฮะ
ผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะว่าสองประเด็นนี้เลขาสมชจะชี้แจงอย่างไร
ครับ
เพราะอย่างน้อยกรอบในคำชี้แจงก็ไม่น่าจะหนีกับกรอบที่อุ๊งอิ๊งได้ชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วหัวใจคุณน่ะ มีน้ำหนักในการชี้แจงมากที่สุดเพราะคุณเป็นคนเจรจา
ครับ
อืม
ถามว่าเลขาสมชน่ะเท่าที่ผม ฟังดูทั้งหมดหรืออ่านทั้งหมดน่ะไม่ได้อยู่ในที่ไม่อยู่ในพื้นที่การเจรจา
ครับ ครับ
มีคุณปินธรรมมีคุณอะไร
หมอภูมินทร์
เลขาธิการนายกคุณหมอภูมินทร์นะ
ครับ ครับ
งั้นถามว่าเลขาสมชจะไปชี้แจงอะไรผมไม่คิดว่าจะได้ช่วยประโยชน์นะผมไม่คิดว่าจะได้
ครับ
อืม
ประโยชน์อะไร
แต่ถ้าย้อนไปที่คุณทักษิณเคยให้สัมภาษณ์เนี่ย
อืม
เหมือนว่าคุณอุ๊งอิ๊งอ่ะอยู่คนเดียวด้วยซ้ำไปนะคุณหมอไม่มีทั้งคุณภูมิธรรมไม่มีคุณมาริศไม่มีหมอมิ้งเพราะว่า
ใช่ประเด็นนี้
ไม่มี
วงแตกแยกกันไปแล้วไงที่คุณเซนหลับพูดคนเดียว
ครับ
อืม
ผมว่ามันย้อนแย้งใช่แล้ว
ครับ
มันย้อนแย้งถ้าจำได้คุณทักษิณก็เป็นคนพูดว่าเป็นการหลอกให้สามคนกลับไปแล้วเหลืออุ๊งอิ๊งเหลือคนเดียว
เออใช่
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่ตรงนี้มันย้อนแย้งนะ
อืม ครับ
เออ
แต่อย่างที่บอกว่าถ้าเอาตามคุณทักษิณว่าสามคนไม่อยู่อุ๊งอิ๊งอยู่คนเดียวคุณก็ไม่เหมาะเป็นนายกแสดงว่าคุณอยู่คนเดียวเมื่อไหร่ประเทศชาติถูกหลอกลวงหมดเลยเหรอ
ครับ
อืม
<laughs> คุณไม่ใช่เด็ก
อ่า ครับ ครับทีนี้ถ้าเกิดในมุมมองคุณหมอคือประเมินแล้วคุณอุ๊งอิ๊งน่าจะรอดยากคุณหมอประเมินอีกไหมครับว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะมีการเรียกว่าลาออกก่อนคำวินิจฉัยจะออกมาหรือเปล่านี่คุณหมอประเมินยังไงครับ
คือในเมื่อเสียงทุกเสียงของเขาไม่ว่าคุณภูมิธรรมประธานวิปรัฐบาลก็ออกมาเป็นเสียงเดียวกันแล้วว่ายังไงก็ไม่ลาออก
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ผมคิดว่า ใจลึกๆผมกังวลเรื่องหนึ่งที่มีกระแสข่าวในโซเชียลจริงเท็จรับฟังเฉยๆเรื่องการวิ่งเต้น
ครับ
ผมก็กังวลตรงนี้นะฮะใจลึกๆ
อืม ครับ
คืออย่าลืมว่าการลาออกหรือรอให้ศาลตัดสินนะผลออกมาเท่ากัน
อืม
คือผมคิดว่าการตัดสินคุณวิ่งก็แค่เป็นเรื่องของการขาดคุณสมบัติ
ครับ
มันก็ไม่น่าจะมีผลกระทบด้านอื่น
ครับ
เหมือนกันการลาออกก็คือเท่ากับว่าคุณก็ยอมรับไปแล้ว
อืม
งั้นตัวผมเองผมไม่ติดใจตรงนี้มันเหลือเวลาอีกไม่กี่วันเองจากนี้ไปอีกประมาณ15วันถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
ไม่ว่าคุณจะลาออกก่อนหรือคุณจะรอศาลตัดสินเนี่ย มันไม่ต่างกันแต่ถ้าทิ้งเวลารอศาลตัดสิน จุดที่คนวิพากษ์วิจารณ์แล้วกันนะจริงเท็จก็รับฟังแล้วกันว่าการวิ่งเต้นศาลเราก็กังวลตรงนี้
ครับ ครับ
อืมแต่ว่าถ้าลาออกกับ รอศาลตัดสินเนี่ยมันเท่าที่สดับตรับฟังมามันจะมีเหมือนกับว่าการถ้ามีคำตัดสินไปแล้วเนี่ยจะถูกแล้วเกิดว่าไม่รอดมันจะถูกประทับตราเหมือนกับคุณเศรษฐาหรือเปล่าคะเรื่องไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตไม่มีจริยธรรมอะไรเนี่ยซึ่งเขาก็กลัวตรงนี้หรือเปล่าคุณหมอเพราะมันจะไม่สามารถกลับมาดำรงตำแหน่งหลายๆตำแหน่งทางด้านบริหารได้อย่างเงี้ยค่ะ
เอาอันนี้ก็ใช่ฮะแต่ผมเชื่อว่าในทางการเมืองมันไม่ต่างกัน จริงอยู่อันนั้นอาจจะมีข้อกฎหมายว่าศาลมีคำวินิจฉัยแล้ว
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
แต่การคุณลาออกหนีคดีเนี่ยมันไม่ต่างกันนะ
อื
อืม
ความรู้สึกส่วนตัวของผมเนี่ยคุณ
ม
ครับ
ลาออกหนีคดีเพราะคุณถูกร้องเรื่องคลิปเสียง
ค่ะ
ว่าคุณมีปัญหาเรื่องซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ หรือว่าขาดจริยธรรมอย่างร้ายแรงเนี่ยผมว่ามันไม่ต่างกันการลาออกหนีก็ไม่ต่างกันมันก็จะเป็นตาบาปที่ติดตัวเข้าไปตลอด
อืม
อืมเพียงแต่ว่าถ้าศาลมีคำสั่งมันจะเป็นแบบ Official ตราบาป Official ให้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมประทับช่วยประทับตาให้เออ
ก็ ถูกต้องฮะก็คือก็จะชัดเจนขึ้นแต่ระยะเวลาในช่วงเวลานี้เนี่ย มันเหลือเวลาประมาณไม่เกิน15วันแล้วเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เวลามันไม่ได้ต่างกันมาก ก็จะลาออกก่อนหรือให้ศาลตัดสิน
อา
ผมเชื่อผมก็จะไม่ต่างกัน
เออสงสัยอย่างหนึ่งอะคุณหมอถ้าศาลตัดสินมาไม่เป็นคุณกับคุณแพทองธารพูดง่ายๆว่าพ้นตำแหน่งเนี่ยดิฉันสงสัยว่าแล้วตำแหน่งรัฐมนตรีวัฒนธรรมเนี่ยจะหลุดไปด้วยไหมคะ
อืม
เอาก็ต้องไปด้วยกันสิ
อ๋อไปหมด
เพราะว่ามันเป็นเรื่องตัวติดตัวบุคคลนะ
อื
ครับ
ม
มันติดเหมือนคุณอะไรอ่ะที่เป็นทนายความถูกขนม
เอาคุณพิชิต
คุณพิชิต
คุณพิชิตชื่นบานใช่ไหม
ครับ
ชื่นบาน
ไม่ว่าเขากระทำมาเขามาเป็นรัฐมนตรีอะไรก็แล้วแต่มันจะติดตัวเข้าไปตลอด
อ๋อ
ครับ อืม
งั้นความไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์แม้กระทำในฐานะนายกรัฐมนตรีแต่ก็จะติดตัวคุณแพทองธารไปตลอดเช่นกัน
ครับ คุณหมอถ้าเกิดประเมินสถานการณ์แบบนี้แล้วเนี่ยภาพของการเมืองของการบริหารประเทศตอนนี้มันจะออกมายังไงต่อถ้าเกิดคดีคนแพทองธารเนี่ยมันมีข้อยุติว่าต้องพ้นจากตำแหน่งไปเงี้ยฮะมันจะอยู่กันได้ยังไงครับรัฐบาลเนี่ย
อืม
มันอยู่ไม่ได้แล้วนะผมว่าวันนี้แทบจะเอาง่ายๆ
ครับ ครับ
ความรู้สึกของประชาชนเหมือนไม่มีรัฐบาล
อืม
เราดูผลโพลของนิดาโพลเมื่อวันที่10
ค่ะ
สิงหาคมที่ผ่านมา
ครับ
ความเชื่อมั่นรัฐบาลแค่ 4% เชื่อมั่นทหาร 75% อย่างเงี้ยรัฐบาลมาอยู่ไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่ารอวันพังเมื่อไหร่เท่านั้นเอง
อืม
และยิ่งต่อหลังจากนั้นไปอีก10
อืม
วันก็จะเจอคดีของคุณทักษิณ
อ่าครับ
ชั้น14 ซึ่งผมว่ามันยิ่งเป็นการถาโถมที่ทำให้รัฐบาลเพื่อไทยไปไม่ได้
ครับ ครับ
ผมคิดว่าสถานการณ์ทางการเมืองช่วงนั้นก็น่าจะวุ่นวายพอสมควร
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ยิ่ง มีความไม่เชื่อมั่นต่อรัฐบาลมีความไม่เชื่อมั่นต่อนักการเมือง
ครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้หมดนะในสถานการณ์ หลังจากวันที่ 29 สิงหาคมเป็นต้นไป
อืม
อืมค่ะเอ๊ะคดีคุณทักษิณนี่คุณหมอประเมินอย่างไรคะสองเรื่องเนี่ยทั้งชั้น14แล้วก็เรื่อง112เนี่ยค่ะมีการ คาดการณ์ยังไงไหมคะ
คือ112เราตอบยากเนื่องจากเป็นการประชุมลับ
ครับ
เป็นการไต่สวนลับ ถ้าการไต่สวนลับเราไม่ทราบข้อมูลจะไม่กล้าวิเคราะห์นะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าข้อมูลไม่แน่นไม่กล้าวิเคราะห์แต่ การไต่สวนวันที่ไอ้คดีชั้น14เป็นการไต่สวนแบบเปิดเผย
ครับ
อาคุณหมอก็ได้เข้าไปฟังอืม
เราได้รับข้อมูลมาทุกนัด ถูกต้องฮะ30 31ปากเราได้ฟังมาหมดทุกปากนะ
ครับ
อ๋อดีเลย
ผมใช้คำพูดคุณทักษิณแล้วกัน100 บาทขี้หมากองเดียว <laughs> ให้คาดเดาครับผม
ครับอืม ครับ อ่า
อื มค่ะๆแต่ว่าเท่าที่คุณหมอได้ไปสดับตรับฟังมาเนี่ยน้ำหนักมันเอียงไปทางฝั่งไหนยังไงคะ
คือผมว่าคุณทักษิณไม่รอดนะ
ครับ
อืม
อย่างที่บอก112เรามันเป็นข้อมูลลับมันปิดการไต่สวนลับอันนี้เราวิเคราะห์ยาก
ครับ
แต่ทั้ง14เนี่ยเท่าที่เราได้ฟังทั้งหมดแล้วเนี่ยเราเชื่อว่าคุณทักษิณไม่รอด
ครับ
ทั้งเหตุผลในการส่งตัวไปคืนนั้นก็ไม่สมเหตุสมผล
อืม
ครับ
ค่ะ
และการอยู่โรงพยาบาลระยะยาว180วันก็ไม่สมเหตุสมผล มันจึงหาเหตุผลใดๆไม่ได้เลยว่าคุณทักษิณจะรอด
ครับ
หรือแม้แต่ผมขยายนิดนึงแล้วกัน
อืม ดีค่ะ
ครับ
แม้แต่อ้างมาตรา55เนี่ยในกฎหมายก็เขียนไว้ชัดเจนว่าถ้าสมมติว่าเขาตีความมาตรา55ใช้กับ คนป่วยทั่วไปได้ เขาต้องเจอแพทย์โดยเร็วถามว่าทำไมคืนนั้นคุณไม่ให้เจอแพทย์
ครับ
อืม
แล้วที่สำคัญที่สุดคือการส่งตัวเนี่ยมันมีอยู่2เงื่อนไขนะ คือเงื่อนไขแรกคือรักษาและไม่ทุเลาแต่คืนนั้นยังไม่ได้รักษาและมีแค่พยาบาลให้ออกซิเจน
ครับ
งั้นถ้ารักษาไม่ทุเลาโอเคผ่านคุณบอกข้อที่2ข้อที่2ส่งไปเพื่อต้องการเจอแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ คุณส่งไปเพราะหัวใจขาดเลือดแต่ปรากฏว่าไปเจอหมอผ่าตัดสมองเป็นเจ้าของไข้
ครับ
ค่ะ
ถูกไหม
คนละทางเลย
มันก็เลยยิ่งไปกันใหญ่เลย
ครับ
อ่ะ
อืม
ครับคุณหมอเท่าที่
ผมถึงว่า
ครับ
ครับเชิญครับ
เชิญครับเชิญเลยครับ
ไม่ผมถึงมองว่าในภาพรวมแล้วมันจะเป็น เคราะห์ซ้ำกรรมซัดต่อเนื่องจากคดีของศาลรัฐธรรมนูญคดีของอุ๊งอิ๊งและคดีของคุณทักษิณครับ
ครับ ครับ ครับเอ๊ะคุณหมอเมื่อก่อนเนี่ยคุณหมอเคยให้สัมภาษณ์กับเรานะบอกว่าประเมินเรื่องของคดีคุณทักษิณเนี่ย อาจจะเห็นคุณทักษิณหนีออกนอกประเทศคุณหมอยังมีความเชื่อนั้นอยู่ไหมครับว่าคุณทักษิณยังจะหนีอยู่หรือเปล่าครับ
อืม
คือด้วยสไตล์เขาเคย
ครับ
ผมจำความได้ว่าเขาเคยพูดในทำนองว่าจะไม่ยอมติดคุกสักวัน
ครับ
อืม
งั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันพิสูจน์แล้วว่าเขาไม่ติดคุกสักวันจริงๆนั้นลึกๆแล้วผมก็เชื่อว่าเขามีโอกาสหนีสูงมาก
ครับ ครับ อืมแล้ว
ยังเชื่อ
ครับ ครับแล้วประเมินแล้วโทษที่สมมติกรณีชั้น14เนี่ยคดีชั้น14นะฮะคุณหมอ โทษจะไปถึงคุณทักษิณที่ต้องกลับไปติดคุกไหมฮะในมุมมองคุณหมอครับ
ถึงสิ คือใครจะอ้างยังไงก็แล้วแต่หลังจากที่ผมฟังประมวลแล้วเนี่ย
ครับ
สมมุตินะผมสมมุตินะ
ครับ
เขาอ้างมาตรา55 แต่อย่างว่าถ้าคุณทักษิณคุณไม่ได้ป่วยอ่ะ นั้นมาตรา55ก็ใช้คุณไม่ได้
ครับ
ถ้าใช้คุณไม่ได้เท่ากับว่าคุณก็ต้องกลับไปติดคุกไป
ค่ะ
อ่า
จริงอยู่คนอื่นก็มีความผิดของคนอื่นไปแต่ตัวคุณเองเนี่ยในฐานะที่เป็นนักโทษเนี่ยที่อ้างมาตรา55มาตรา55มันใช้ไม่ได้
ครับ ครับ
เพราะคุณไม่ได้ป่วยหนักจริงหรือคุณไม่ได้เจ็บป่วยที่สมควรต้องอยู่180วัน
อืม
ครับ
แต่คุณไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจ180วัน
อืม
มันก็ไม่เป็นไปตามมาตรา 55
ครับ
ค่ะ
ถ้าไม่เป็นไปตามมาตรา55คุณก็ต้องกลับไปติดคุก
ค่ะ
อืม
มาดูเรื่องของคุณภูมิธรรมกันหน่อยนะคะรักษาการนายกเห็นคุณหมอโพสต์เมื่อไม่นานมานี้นะคะว่าแนะนำคุณภูมิธรรมไปพักได้แล้ว <laughs> แล้วก็บอกว่าในตอนท้ายเนี่ยบอกว่า บอกตรงๆว่าคุณภูมิธรรมบริหารประเทศแทนคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยฝีมือผลงานไม่ต่างกันเลยค่ะคุณหมอทำไมมองอย่างนั้นล่ะคะพี่อ้วนเนี่ยประสบการณ์อายุอะไรอานามอะไรก็มากกว่านะคะคุณหมอ
คือแม้อายุมากกว่าแต่การกระทำไม่ต่างกันเลยนะ
ครับ
ยังไงอะคะ
ผมเอาง่ายๆเอาตั้งแต่ช่วงสักวันที่9สิงหาเอาเฉพาะช่วงใกล้ตัวแล้วกัน
ครับ
ค่ะ
ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลที่พนมดงรักไปพูดได้ยังไงว่าเขมรไม่ได้ล็อกเป้า
ครับ
อืม
อ่า
ว่าเขมรไม่ได้ล็อกเป้าก็เหมือนกับคุณ
ครับ
คนฟังแล้วเหมือนคุณพูดเข้าข้างเขมรหลายคนเอามาวิพากษ์วิจารณ์ว่าพูดแบบนี้เนี่ยเวลาเขมรถูกกล่าวหาโจมตีพลเรือนโจมตีโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็เอาคำพูดคุณภูมิธรรม
ครับ
มาแก้ตัวได้นะ
อืม
ครับ
มันเป็นน้ำหนักให้ฝั่งเขา
แล้วคุณรู้ได้ไงว่าเขาไม่ล็อกเป้า
อืม
คุณรู้ได้ยังไงหลักฐานอะไรที่บอกว่าเขาไม่ได้ล็อกเป้า
ครับ
ค่ะ
ทำไมถึงแม่นไปที่โรงพยาบาลแม่นไปที่ปั๊มน้ำมันที่เซเว่น
ครับ
งั้นผมว่าอันเนี้ยคือมันไม่เหมาะคนที่อายุขนาดนี้มาพูดที่รักษา
อืม
อืม
การตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ครับ
ค่ะ
และยิ่งคำพูดที่วันนั้นวันเดียวกันที่ทหารท่านหนึ่งที่ศรีสะเกษเหยียบกับระเบิด
อาใช่
ไปพูดยังไงให้ระมัดระวัง
เป็นอุบัติเหตุ
อืม อืม
คือการที่เขาลาดตระเวนเขาระมัดระวังสุดชีวิตอยู่แล้วเพราะเขารู้อยู่แล้วมันอันตรายถึงชีวิต
ครับ ครับ
งั้นคำพูดแบบนี้คุณไม่ควรจะพูด หรือแม้แต่ล่าสุดวันที่13ที่พูดถึงเรื่องการบริจาคหีบเพลงไอ้โทษ
ลวดหนาม
ลวดหนามหีบเพลงที่เป็นลวดหนาม
ค่ะค่ะ
ครับ
คุณไปพูดทำไมผมว่าของเรื่องนี้มันเรื่องเล็กน้อยมากนะ
ครับ
อืม
ถ้าสมมติว่าทางกองทัพรับบริจาครถถังอันนี้คุณต้องตำหนิแม่ทัพตำหนิกองทัพ
ครับ อืม
แต่เรื่อง ลวดหนามหีบเพลงมันเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ คนลาดตระเวนหรือคนป้องกันแผ่นดินไทยต้องการใช้ทันที
ครับ
ซึ่งได้สามารถสำนึกผมเองผมมองว่าเรื่องนี้เรื่องเล็กมากและความมีส่วนร่วมของประชาชนสูงประชาชนอยากจะช่วยและยิ่งผม
ครับ
ค่ะ
ฟังคำแถลงของทางกองทัพก็บอกว่าขั้นตอนมีเงินก็จริงแต่กว่าจะซื้อได้ใช้เวลาเป็นเดือน
อามันไม่ทัน
งั้นเรื่องนี้ผมว่ามันไม่ make sense นะที่คนระดับนี้จะมาตำหนิหรือมาพูด
ครับ
ว่า ไม่ควรมีอะไรให้มาขอนะผมว่า คุณภูมิธรรม ไม่สมกับตำแหน่งรักษาการนายก และจุด
อืม
อืม
ที่ผมแปลกมากจริงๆ
ครับ
ที่วันที่10 สิงหามาบอกว่าจะยุบสบทก
อ่าครับ
เออชักเข้าชักออกอันนี้งงนะสรุปไม่ยุบ
เพราะว่า ผมว่างงนะผมเล่าให้ฟังผมเล่าไทม์ไลน์ให้ฟังสั้นๆนิดหนึ่ง
ครับ
ดีเลยค่ะคุณหมอเอาเลย
คือสบทกที่ตั้งขึ้นมาโดยส่วนตัวตอนแรกผมมองว่าเลอะเทอะนะ
ครับ
อืม
คือตั้งออกมาแก้เกี้ยว
อืม
เพราะอย่าลืมว่า อุ๊งอิ๊งคุยกับคุณเซวันที่15มิถุนายน68ที่ผ่านมา
ครับ
ช่วงบ่ายๆเย็นๆ
ครับ
แล้วก็คง มีกระแสของคุณเซนไม่ happy แล้วจึงทำให้วันที่16ต้องมีการประชุมสมช.ในฐานะนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งเป็นประธาน
ครับ
ถ้าเราจำความได้วันนั้นน่ะยกเลิกการประชุมสมช.สภาความมั่นคงแห่งชาติ
ครับ
ผมคิดว่าเขาต้องการจะกันอุ๊งอิ๊งเพื่อรู้แล้วคุยกับคุณเสร็จแล้วมีประเด็นที่เป็นปัญหาต่อกัน
อืม
และวันที่17เลยมาจ้างสบทกขึ้นมาแทนเพื่อมาเป็นหางหน้าไฟแต่ตอนนั้นที่ผมไม่เห็นด้วยเพราะว่าสบทกไม่มีอำนาจ
ครับ
หน่วยงานที่มีอำนาจคือสมช.ทำไมคุณไม่ประชุมสมช.เพราะมันมีเรื่องตัดเน็ตตัดไฟฟ้าอะไรอยู่ด้วย
อืม
สบทกก็ตั้งขึ้นมาเพื่อให้เป็นหนังหน้าไฟแทน ให้ท่านรัฐมนตรีช่วยมาดูแล แต่โอเคตั้งไปนานๆแล้วเนี่ยผมก็รับได้ส่วนหนึ่งอย่างน้อยก็ทำหน้าที่ดีกว่าโฆษกรัฐบาล
ครับ
อืม
อย่างน้อยๆวันที่8สิงหาก็ตั้งคุณบุ๋มเข้ามาเสริมกับท่านพลเรือตรีท่านหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
แล้วอย่างน้อยก็มีท่านโฆษกของกองทัพบกมาช่วยคือมาช่วย fake news ต่อสู้ fake news กับพลโทมาลี
อืม
ครับ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าวันที่8สิงหาตั้งคุณบุ๋มขึ้นมาและตั้งที่ปรึกษาผอ.ขึ้นมา7ท่าน
ครับ
ปรากฏวันที่ 11คุณภูมิธรรมมาเปิดข่าวแล้วว่าจะยุบสบทก.
จะยุบ ครับ
อืม
แล้วตลกมากวันที่13นะ ผมเห็นท่านโฆษกออกมาแถลงเองว่าโอเคกำลังพิจารณายุบ
ครับ
ค่ะ
คุณบุ๋มก็มีการโพสต์ว่าจะยุบ พอช่วงค่ำ
อ้าวไม่ยุบแล้ว
มีข่าวออกมาไม่ยุบอีกแล้ว
อ่า ครับ
ยุบหนอพองหนอคุณหมอ
อ้าวแล้วเรามาดูวันนี้ ครับ
ค่ะ
แล้วผมต่ออีกนิดหนึ่งแล้ว
เชิญค่ะ
ครับ
เรามาดูวันนี้เนี่ยวันนี้เห็นภูมิธรรมบอกว่าเดี๋ยวจะประชุมสมชยุบสบทกอีกแล้ว
อ่า
เออ
คืออย่างน้อย
ทำไมมันชักเข้าชักออกอย่างเงี้ยนะคะ
มันชักเข้าชักออกจนมั่วสับสนไปหมดเลย คือประชาชนอาจจะไม่ตามข่าวลึกเหมือนผมแต่ผมรู้ว่าแม้ไม่มีอำนาจแต่ก็อย่างน้อยช่วยต่อต้าน fake news
ครับอืม
จาก
ใช่
ฝ่ายเขมรได้
ครับ
อืม
คือคุณอ้างผมฟังคำแถลงอ้างว่าขณะนี้สถานการณ์ค่อนข้างจะปกติ
มันไม่ค่อยปกตินะคุณหมอเอาจริงๆอะ
อืม ครับ
ทหารเรายังขาขาดอยู่เลย
แต่เขาอ้างว่าสถานการณ์ปกติ
อืม
แต่เขาอ้างว่าสถานการณ์ปกติทหารยังขาขาด
ครับ
fake news ยังมีโดรนเขมรยังบินว่อนอยู่
ครับ
อืม
เลย
อืม
ผมว่าเฮ้ยคุณเป็นอะไรอ่ะ
ครับ
อืม
คุณไม่ happy เพราะว่าผลโพลหรือเปล่าจึงจะทำให้ อย่างน้อยแม้สบทกเป็นภาคของทหารเหมือนกันนะ คุณก็ต้องการให้บทบาทรัฐบาลเด่นเหรอผมไม่รู้อันนี้ผมวิเคราะห์ไปเองนะอาจจะถูกอาจจะผิดไม่ว่ากันแต่ผม
ครับ ครับ ครับ
อืม
ดูแล้ว มันดูชักเข้าชักออกดูแล้วมันไม่น่าเชื่อถือ
ค่ะ
ผมถึงโพสต์วิพากษ์วิจารณ์คุณภูมิธรรมผลงานคุณฝีมือคุณไม่แตกต่างจากอุ๊งอิ๊งเลย
ครับ
อืม
อืม
ค่ะก็สมแต่บางคนเอามาแซวนะประสาทตาภูมิธรรม <laughs> ไม่มีคนที่อยากส่งให้เขมร
ครับ
<laughs> คุณหมอ
ผมทั้งหมดทั้งสองท่านก็อยู่ในวงการสื่อก็น่าจะสับสนไม่ต่างจากประชาชน
ครับ
ใช่งงว่าตกลงยุบหรือไม่ยุบ
เฮ้ยตกลงคุณเอาอะไรกันแน่ ใช่
อืมแต่ส่วนตัวดิฉันว่ามีไว้ยังดีกว่า
จนป่านนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจน ใช่ใช่ฮะผมที่บอกอย่างน้อยนะภาษาชาวบ้านนะขี้หมูขี้หมาก็มาต่อสู้ fake news
ครับ
กับฝั่งเขมรได้
ใช่ แล้วเราก็เอาไว้เป็นหลักในการฟังอืม
ถึงไม่มีอำนาจอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ใช่ คืออย่างน้อยเราได้ยังได้ฟังข้อมูลข่าวสารจากสบ
อืม
ใช่ค่ะ
ทกบ้างตอบโต้อย่างไรบ้างเห็นโฆษก
อืม ค่ะ
กองทัพบกก็แถลงสบทกก็แถลงอย่างน้อยมีคุณบุ๋มมาช่วยแถลงคือประชาชนก็ได้รู้ว่าอย่างน้อยคุณได้ต่อสู้เรื่องข้อมูลข่าวสารเขาบ้างเพราะตอนนี้มันเป็นสงครามข้อมูลข่าวสารด้วยอย่างน้อยก็ยัง
ครับ ครับ
อืม
ดีแต่ผมก็ไม่เข้าใจภูมิธรรมที่ว่า
ใช่
ครับ
จะยุบเดี๋ยวยุบ
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวไม่ยุบเดี๋ยวยุบเดี๋ยวไม่ยุบ
อ่า
ค่ะค่ะ
อ่า
อ่าเอาแล้วคุณหมออยากจะส่งท้ายอะไรก่อนที่จะเราจะลากันวันนี้บ้างคะเชิญเลยค่ะ
ผมมีความรู้สึกว่าถ้าเราดูโหงวเฮ้งของรัฐบาลแล้วท่าทางไม่รอดแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
คือวันนี้ สังเกตดูการที่ผมต้องวิพากษ์วิจารณ์คุณภูมิธรรมกับทุกวันเพราะอย่าคิดอะไรมากเราต้องฝากไปยังคุณภูมิธรรมนะ
ครับ
ผมมองแล้วคุณไม่เหมาะสมในการที่จะนำพาประเทศในสถานการณ์แบบนี้แต่ก็เราก็อดทนอีก15วันนะเดี๋ยวคงจะไปทั้งหมดนะ
อืม
ครับ
15วันคือวันที่29สิงหาคมศาลน่า
อืม
อืม
จะตัดสินว่าอุ๊งอิ๊ง ไม่สามารถเป็นนายกต่อได้ รัฐบาลชุดนี้น่าจะไปทั้งหมด
ครับ
งั้นเราก็ต้องอดทนต่อไปอีกครับ
ครับโอเคครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับผมก็
นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยภักดี29นี่คุณหมอบอกจะไปทั้งยวง
ไปทั้งยวงนะฮะ
แต่ว่าเอาดูว่านายกจะไปก่อนหรือเปล่า
นะฮะก็ 29นี่แหละถ้า 29นายกไปก่อนคุณหมอบอกว่าไปทั้งยวงเลย
นะคะ ใช่ ค่ะ คุณหมอมั่นใจแบบนั้นว่าดูโง่เฮงรัฐบาลแล้วไม่น่าไปรอด
ครับ อืม